สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นกาหลงที่เพาะไว้ในแก้วน้ำใช้แล้ว ต้นโตขนาดไหน ปลูกในแก้ว หลังจากนำเมล็ดแช่น้ำ รอรากงอก แยกมาปลูกในแก้วน้ำใช้แล้ว ต้นกาหลงหลังจากเพาะด้วยเมล็ด ตอนนี้ได้ออกดอกแรกแล้ว มาดูกันตอนดอกยังไม่บาน ดอกจะออกตามกิ่ง ที่เพาะไว้ออกดอกเดียว กลิ่นเหมือนหมากอ่อนๆ วิธีเพาะสามารถดูได้จากคลิปก่อนหน้า ไม่ยากมีแก้วน้ำใช้แล้วมาเพาะได้